บ่อน้ำทิพย์วัดพระธาตุจอมแว่นะครับ ตำบลเมืองพาน อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายนะครับ เอาขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะครับ ถนนคลาสสิกมาก หญ้ามอสเขียวขจี ช่วงนี้ยังเป็นหน้าฝนนะครับ ปลายหน้าฝนแล้วแหละ เปิดแฟลชช่วยนะครับ มีน้ำอยู่ตลอดทั้งปี ตรงนี้เป็นประวัตินะครับ ประวัติตำนานให้เราได้อ่านได้ศึกษา ใครอยากอ่านชัดๆก็แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ จะได้อ่าน ศึกษาดูนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของป่า แถวนี้เป็นบริเวณของวัดพระธาตุจอมแว่นะครับ เป็นที่ธรณีสงฆ์ ป่าเขาลำเนาไพร ถ้าไม่มีที่ธรณีสงฆ์ ช่วยกักอนุรักษ์ไว้นี่อาจจะไม่เหลือนะครับ ชาวบ้านจะต้องมาบุกรุกแผ้วถางทำลาย ทำเป็นบ้านช่องห้องหอเป็นรีสอร์ททั้งหมด เป็นที่ธรณีสงฆ์ไปเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มีปลาไหมเอ่ย สีน้ำขุ่นแดงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แก้มลิงนะครับ เป็นแก้มลิงเล็กๆ รองรับน้ำป่าที่ไหลหลากลงมานะครับ ขุ่นแดงอยู่ แต่ไม่รู้มีใครมาเอาปลามาปล่อยหรือเปล่า ครับ นั่นนั่นนั่น เห็นใบไม้มันไหวๆไหมครับ น่าจะมีปลาอยู่บ้างแหละ ธรรมชาตินะครับ เขียวขจี ผมคงไม่เจอเสือโคร่งแถวนี้นะครับ ถ้าเจอก็สงสัย <laughs> ต้องวัดดวงกันละ มาก็ยังไม่เจอพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่แถวนี้นะครับ ครับ นี่คือความเขียวขจี ของหญ้ามอสนะครับ หญ้ามอสที่มีราคาหลายๆคนก็ หาเฉาะเอาไป ขายประดับสวนถาด พวก เอ่อ อะไรนะ ทำเป็นไม้ดัดสวนถาด ตามร้านขายต้นไม้นี่โอ้มีราคาเลยละครับ เดี๋ยวปลาเล็กๆ ต้นไม้ใหญ่ ครับ สวยไหมครับเขียวขจีตลอดทางเลย ศาลาปฏิบัติธรรมบ่อน้ำทิพย์ ต้นไม้เยอะ แต่ตรงนี้ไม่มีพระ จำวัดดูแลอยู่ มีดอกไม้มากมาย รู้จักไหมครับดอกอะไร ดอกหลายๆอย่างต้องถามอากูนะครับเอากล้อง Google ส่องดู หลายๆอย่างก็น่าจะมีคำอธิบายไม่ใช่ก็ใกล้เคียง นี่ขนนกอะไรไม่รู้ สวยดี โอ้นั่นดอกอะไรนะ ผุดขึ้นมา อะไรเนี่ยสับปะรดสีหรือเปล่า แต่อันนี้ไม่ใช่ ว่านพระอาทิตย์นะครับคนละแบบ วันนี้พามาชมป่า <laughs> ตรงนี้ไม่รู้มีอะไรอยู่ ตรงนี้ก็เป็นทางน้ำไหลนะครับแต่ว่าเขา มาทำเป็นร่องปูนไว้ นี่ครับ ตรงนี้ทางน้ำหลากของน้ำป่าเลยนะครับถ้าฝนตกหนักนี่หลากตรงนี้อย่างเป็นน้ำตกแน่นอนครับ ดูลักษณะแล้ว เงียบสงบดีนะครับ เงียบสงบมาก มีเสียงนก เล็กๆเบาๆ ถือว่าสวยงามนะครับป่า ดูธรรมชาติดี มีอะไรอยู่ในนี้เอ่ย ลองเปิดดูดีไหม อ๋อมีปลาหางนกยูงนิดหน่อย ถ้าไม่มีใครมาให้อาหารปลาก็ อยู่ได้อยู่นะ อืม ก็หากินอะไรเรื่อยเปื่อยของมันไป โอ้ยุงมาแล้วครับ จะเพ่นแล้ว คลิปนี้ถ้าอาจจะยาวหน่อยก็คนเพียรเท่านั้นนะครับ จะดูได้จนจบ ผมก็นับถือแล้วครับ <laughs> เขียวขจี ขึ้นมาซะเย็นนะครับ อืม มีไม้ด่างซะด้วย มีไม้ด่างด้วย ศาลพ่อปู่ มีศาลพ่อปู่ด้วยนะครับ สาธุ นี่ครับทางขึ้นมานะครับ ก็มีความชันไม่มากนะครับ ใครปั่นจักรยานก็ขึ้นมา สบายๆเงียบสงบ ไม่รู้ใช่ยี่หร่าหรือเปล่า กลับดีกว่า เดี๋ยวยุงมา นั่น จะว่าไม่มีเสือก็ไม่ใช่ฮะ นั่นไงครับ เสือโคร่งอยู่ที่ผนังตัวหนึ่ง เดี๋ยวซูมให้ดู อ่าแยกเขี้ยวแล้ว กลัวแล้วครับ กลัวแล้ว กลับดีกว่ารถสี่ห้าสิบของเรา